สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยมาทำรีวิวนะคะอาโวคาโดนะคะอาโวคาโดเนาะอันนี้นะคะพี่อ้อยซื้อมาจากห้างแมคโครนะคะ ก็ ครั้งแรกเนาะเขาไม่ได้ชั่งเอาไว้นะคะแต่เขาแพ็คไว้เลยนะถุงละ3ลูก3ลูกนะคะตอนเราซื้อเนี่ย เขาถึงจะได้ไปให้เขาชั่งเนาะแล้วเขาจะ คิดเป็น จำนวนเงินออกมานะคะว่าแต่ละถุงเท่าไหร่เนาะ พี่อ้อยมาแกะให้ ถุงนี้นะคะ ถุงนี้78 บาท 78 บาท 75 ตังค์นะคะ3ถุงก็ ถุงละ เกือบ100นะคะก็80กว่าบาท80 บาทเนาะ ถุงนึงก็มี3ลูกเพราะว่าเขาไม่แพงเพราะว่าเป็นอะโวคาโดไทยนะคะก็เลยราคาไม่แพงเนาะ จะเป็นอะโวคาโดไทยหรืออะโวคาโดต่างประเทศนะคะสายพันธุ์ต่างประเทศก็ทานได้นะคะเพราะทุกตัว เป็นการเพิ่มไขมันดีนะคะ คุณหมอแนะนำเนาะเพราะว่าบอกว่าไขมันอื่นๆหลายๆอย่างเนาะพี่อ้อยบอกว่าถามคุณหมอเนาะว่า ปกติแล้วพี่อ้อยจะเป็นคนชอบทานเม็ดแตงโม คุณหมอบอกว่ามีเหมือนกันตัวไขมันเขาก็มีแต่ว่า เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือแบบเขาจะได้น้อยมาก จะให้ดีที่สุดก็จะมีตัวอะโวคาโดนะคะแล้วก็จะมี ธัญพืชอีกประมาณ2อย่างเนาะ 2-3 อย่างที่เป็นธัญพืชเปลือกแข็งนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะขอบคุณนะคะน้องๆขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ